รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลพร้อมกับรายการส่องธรรมมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะในทุกๆเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแน่นอนค่ะสิ่งที่เรานำเสนอท่านผู้ชมนั้นนอกเหนือจากจะเป็นเรื่องราวของวัดดีๆที่รายการของเราเดินทางไปแล้วกิจกรรมที่เรามักจะทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ให้แต่ละวัดนั้นก็มีคุณค่าค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทุกๆกิจกรรมนั้นก่อเกิดขึ้นก็เพื่อที่จะทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีและพุทธศาสนิกชนที่ดีนั่นเองค่ะติดตามได้ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจค่ะ
ช่วงนี้รายการก็มีภาพการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาจากจังหวัดแหลมทองที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างนะครับซึ่งเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาทางวัดก็ได้มีการจัดงานพิธีเททองหล่อพระพร้อมด้วยงานทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นโดยการจัดงานในครั้งนี้ก็มีคุณสุขมลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับซึ่งตลอดการจัดงานก็มีทั้งหน่วยงานภาคเอกชนบริษัทห้างร้านตัวแทนและก็ผู้นำชุมชนจากหลายๆชุมชนตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไปหลั่งไหลเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
วันนี้วัดแหลมทอง ได้มีกิจกรรมที่พิเศษก็คือ กิจกรรมสองประการประการที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็คือกิจกรรมรอพระสองพี่น้อง รอพระสองพี่น้องก็คือว่า พระรูปหนึ่งหรือว่าองค์หนึ่งนั้นเนี่ยก็ชื่อว่าพระพุทธมิ่งเมืองทองก็คือหลวงพ่อรวย อีกองค์หนึ่งนั้นชื่อว่า พระพุทธศรีเมืองทอง ชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะครับ การสร้างพระ สองพี่น้องนี้เนี่ยก็เพื่อให้สาธุชนคนดีทั้งหลายที่จะได้เดินทางมายังวัดแหลมทองนี้ ได้มากราบไหว้และปิดทอง งานที่สองนะครับก็ เป็นงานทอดผ้าป่าจุดประสงค์ของการทอดผ้าป่านี้เนี่ยก็เพื่อว่าปัจจุบันนี้ อาณาเขตของวัดแหลมทองนั้นเนี่ยค่อนข้างจะคับแคบ เพราะว่าสาธุชนคนดีทั้งหลายเนี่ยผู้มุ่งมั่นในบุญกุศลมาสู่วัดแหลมทองกันเป็นจำนวนมาก และก็วัดแหลมทองแห่งนี้เป็นการปฏิบัติประจำวัน นะก็มีคนมาอยู่ปฏิบัติ ทุกๆวันนะก็ทำให้ มีสถานที่ที่อยู่อาศัยที่พักอะไรอย่างนี้เนี่ยคับแคบไป และโดยเฉพาะ ปัจจุบันนี้ผู้ที่จะเดินทางมาวัดเนี่ยก็ มากันด้วยรถยนต์เป็นจำนวนมากที่จอดรถยนต์นั้นก็ คับแคบไปก็จำเป็นที่จะต้องขยายแต่การขยายนั้นเนี่ยก็จะต้องอาศัยพุทธบริษัทสี่ ทั้งพระภิกษุสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา ร่วมกันเพื่อขยายอาณาเขตหรือว่าขยาย พุทธาวาสสังฆาวาสธรรมาวาสให้โตต่อไปนะเพื่อที่การมาทำบุญสุนทานนั้นเนี่ยก็จะได้ มีความสะดวกนะในการมาในแต่ละครั้ง ก็เห็นญาติโยมมากันจำนวนมาก ตามที่ท่านก็ได้เห็นแล้วนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดปิติยินดีอานิสงส์ของการ หล่อพระนั้นเนี่ย ก็จะเป็นลำดับหมายความว่าผู้ที่ทำมากนะลำดับของการได้อานิสงส์ก็จะมากเช่นในเบื้องต้นเนี่ยก็จะได้ไปเกิดไปจุติเป็นเทพเทวบุตร เทพธิดาอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็จะมีวิมานอันเรืองรองนะ ส่วนเมื่อ ตายไปแล้วเป็นวิมานแล้วออกจากวิมานเนี่ยก็จะต้องกลับมาเป็นสรรพสัตว์ในโลกนี้ ก็หวังว่าที่จะได้เป็นมนุษย์พอเป็นมนุษย์นี่ ก็จะมีที่อยู่อาศัย มีคนเคารพนับถือมากเพราะว่าอำนาจของบุญบารมีที่รอพระ นะก็จะตอบสนองส่วนที่ดินนั้นเนี่ยเมื่อเรามาซื้อที่ดินกันก็ย่อมที่จะได้อานิสงส์ผลบุญของการ มีที่ดินในอนาคตการ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนี้นะครับที่วัดแหลมทองมีดังวัดอื่นๆก็คือการเวียนเทียน การเวียนเทียนประจำก็คือมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชา นับว่าอีก3 เดือนจากนี้ไปก็วิสาขบูชาก็จะขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายเนี่ยมาเวียนเทียนร่วมกันที่นี่หรือมาปฏิบัติธรรมทุกๆวันได้ที่นี่หรือจะมาปฏิบัติธรรมทุกวันพระเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาได้ทุกวันส่วนงานใหญ่จะมีอีกก็คืองาน ทอดกฐินประจำปี ก็หวังว่า ในงานครั้งต่อไปก็จะได้รับความอบอุ่นเช่นนี้ต่อไปก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญตลอดกาลทุกท่านด้วยเทอญ
และมาถึงในช่วงนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่เราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปชมความร่วมมือร่วมใจครั้งสำคัญค่ะของวัดไทยและวัดเส้าหลินนะคะของประเทศจีน จะเป็นเรื่องราวของพุทธอุทยาน ที่นั่นมีอะไรพิเศษและเกิดอะไรขึ้นติดตามนะคะ
สำหรับในเดือนมีนาคมนี้นะครับทางพุทธอุทยานมหาราชก็ได้มีกิจกรรมนะครับโดยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ แล้วก็ทางอำเภอมหาราช ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัด ทางกรมประมงนะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับที่ พุทธอุทยานมหาราชวัดวชิระธรรมารามแห่งนี้ก็เรียกว่าเป็นงาน เทศกาลอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านครั้งที่หนึ่งก็แล้วก็ยังเป็นงานที่มีการสมโภชแล้วก็ ไหว้หลวงปู่ทวดนะครับประจำปีนะครับในเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็ในภายในงานนะครับทั้งหมด 9 วันตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมถึงวันที่ 29 มีนาคมในแต่ละวันนั้นเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านซึ่งก็จะเป็นการช่วยให้ชาวบ้านนะครับหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยในบริเวณรอบโครงการแล้วก็ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นนะครับได้นำสินค้าของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางด้านการเกษตรพืชผัก ผลไม้ ข้าวสารกล้วยที่เป็นพืชผักปลอดสารพิษนะครับในพวกนี้เนี่ยเราก็เอามาขายรวมทั้งของกินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลานะครับปลาเค็มปลาส้มนะฮะปลาร้า ปลาผลิตภัณฑ์ปลาต่างๆนะครับเพราะว่าทางอำเภอมหาราชนั้นก็เป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงในเรื่องของปลานะครับ โดยเฉพาะปลาเรียกว่าปลารมฟันหรือปลาย่างนี่นะครับในงานนี้เนี่ยก็จะมีการนำปลาเหล่านี้หรือผลิตภัณฑ์ปลานั้นเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เลือกซื้อโดยตรงนะครับจากผู้ผลิต รวมถึงผลิตภัณฑ์ แปรรูปอาหารต่างๆนะครับการเย็บปักถักร้อยหรือว่าเสื้อผ้า ข้าวสารข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวที่ ปลูกโดยการวิธีธรรมชาติเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ยังเป็นผักต่างๆนะครับเพราะว่าในจังหวัดอ่างทองหรืออยุธยาก็ดีเนี่ย รอบบริเวณโครงการนั้นนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ผลิตพวกอาหารปลอดภัยหรืออาหารปลอดสารพิษนะครับมีการประกวดนะครับต้นไม้ต้นแก้วแคระ ต้นบอนไซต้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่เป็นต้นไม้นะครับต้นตะโกดัดเนี่ยฮะซึ่งอยุธยาเราก็มีชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอท่าเรือนะครับซึ่งติดอยู่กับอำเภอมหาราชก็เป็นแหล่งผลิตตะโกหรือว่าบอนไซเนี่ยขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีความสวยงามส่งไปขายทั่วประเทศนั้นพี่น้องก็สามารถที่จะมาดูงานประกวดแล้วก็เลือกซื้อเลือกชมได้นะครับในวันงานที่ 20 มีนาถึง 29 มีนาคมนี้จะมีสินค้าราคาถูกต่างๆนะครับจาก 16 อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งก็แต่ละอำเภอก็จะคัดสรรสินค้าโอท็อปหรือเป็นผลผลิตชุมชนที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาจัดงาน แสดงแล้วก็ขายนะครับที่บริเวณพุทธอุทยานมหาราชหน้าองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่องค์นี้นะครับนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องว่า มาร่วมกันอุดหนุนกินของไทยใช้ของไทยนะครับมาอุดหนุนอาหารพื้นถิ่นแล้วก็ของกินพื้นบ้านนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องว่า มาร่วมกันอุดหนุนกินของไทยใช้ของไทยนะครับมาอุดหนุนอาหารพื้นถิ่นแล้วก็ของกินพื้นบ้านซึ่งก็จะช่วยกันสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับท่านก็จะได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ในราคาที่ถูกนะครับจากผู้ที่ผลิตโดยตรงนะครับก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้มีอาชีพแล้วก็มีงานทำนะครับในยามที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับหรือว่าช่วงนี้ก็น้ำแล้งไม่สามารถที่จะทำไร่ไถนาได้ก็จะมีอาชีพเสริมขึ้นมานะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับนะฮะมาร่วมงานกันนะครับ9วันนะครับที่พุทธอุทยานมหาราชตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 มีนาคมครับ
วันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาจุฬาอาสมซึ่งเป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐานของพระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดงพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาได้มีพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง 5.39 เมตรสูง 8.29 เมตรแล้วก็มีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อถวายเป็นอาจริยบูชาอายุวัฒนมงคล 60 ปีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตประยูรธรรมจิตโตศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 2 อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารขึ้นนะครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็มีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานในพิธีในการนี้ก็มีผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยศิษยานุศิษย์รวมทั้งประชาชนทั่วไปนะครับได้เดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากกิจกรรมดีๆแบบนี้รายการก็ขอเก็บภาพบรรยากาศในการจัดงานมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่น่าปีติโสมนัสสำหรับพวกเราทุกรูปทุกคนที่ได้มามีส่วนในการสร้างมหากุศลสร้างพระประธานมารวิชัยใน พื้นที่ปฏิบัติธรรมพระประธานเขาจะมีเพียงองค์เดียว ใหญ่ที่สุดวันนี้เราได้สร้างพระประธานใหญ่ที่สุดปางมารวิชัย ให้ญาติโยมได้อธิษฐานขอพรเป็นชัยชนะทุกอย่างทุกประการในชีวิต
พวกเราทั้งหลายล้วนแต่คนดีที่จะได้ร่วมพิธีเททององค์พระประธานนะครับ
ยันโต โพธิยา
การจัดงานของมหาจุฬาในวันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานที่ปฏิบัติธรรมในป่าเป็นธรรมอุทยานของมหาวิทยาลัยซึ่งเรียกว่ามหาจุฬาอาสม สถานที่แห่งนี้มหาจุฬาได้พัฒนามากว่า30 ปีแล้วเป็นสวนป่าแล้วก็ปลูกป่าส่วนมีอาคารสถานที่ก็ไม่ใหญ่โตนักเพียงเพื่อให้สะดวกเป็นสัปปายะในการปฏิบัติธรรม เพราะเหตุที่ว่ามหาจุฬานั้นมุ่งจัดการศึกษาพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่และพัฒนาจิตใจและสังคม นิสิตทุกระดับชั้นตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกต้องปฏิบัติกรรมฐานเราจึงมาสร้างสถานที่รองรับในการปฏิบัติกรรมฐานไว้ตรงนี้ที่ มวกเหล็กสระบุรีไม่ไกลนักเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงจากมหาจุฬาที่วังน้อยแล้วก็ได้พัฒนาให้ เป็นตามลำดับมาปัจจุบันนี้ยังขาดพระประธาน ในลานปฏิบัติธรรมซึ่งจะจุคนได้ประมาณ500 คนในที่แจ้งต้องยกพื้นขึ้นต้องสร้างพระประธาน ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญมาบริจาค จตุปัจจัยและวันนี้ได้ทำพิธีเททองหล่อเศียรพระประธานก็นับว่าได้รับความสนใจจากประชาชนและมาร่วมงานบุญนี้อย่างคับคั่ง ท่าน ที่สนใจจะปฏิบัติกรรมฐานที่นี่เราก็มีพระวิปัสสนาจารย์ ดูแลนำการปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นสถานที่สัปปายะอากาศก็เย็นสบายไม่ห่างจากกรุงเทพถือว่าอยู่ในเขตเขาใหญ่ทีเดียวฉะนั้นมหาจุฬาจึงถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นของพุทธศาสนิกชนใครก็มีสิทธิ์เข้ามาใช้และปฏิบัติธรรมได้
การนับถือเทพเจ้าหรือว่ารูปเคารพต่างๆนะคะเกิดขึ้นจากการที่คนไทยนั้นเป็นคนที่มีความกตัญญูค่ะเป็นคนที่มีความสำนึกในผู้มีพระคุณเช่นเดียวกันนะคะกับเรื่องราวของชาวพุทธค่ะที่เราจะเลื่อมใสศรัทธาสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ชมในรายการนี้ อาตมาภาพ ในนามของคณะสงฆ์และ ศิษยานุศิษย์ ผู้มีศรัทธาในพระศาสนา ของวัดวีระโชติธรรมาราม อาตมาพระครูภาวนาวีรคุณ เจ้าวาดวัดวิไลโชติธรรมารามเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ 28 ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันที่ 15 มีนาคมนี้ 2558 ซึ่งทางวัดได้มีงานมหากุศลอันยิ่งใหญ่ คือมีพิธี ยกฉัตร ทองคำ เป็น ทองเหลืองปิดทองคำแท้ จะยกขึ้นบนยอดของอุโบสถวัดวีระโชติดังที่ปรากฏนี้ ซึ่ง ในงานนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย เจ้าวาด วัดไตรมิตรวิทยารามเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคม ได้เมตตา มาเป็นประธานในงานนี้ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมหากท่านใด ว่างในวันที่ 15 มีนาคมนี้ก็เจริญพร มาร่วมพิธีอันสำคัญกันเพราะมีความตั้งใจมั่นจะให้วัดนี้โดยเฉพาะอุโบสถให้เสร็จโดยเร็วไว โดยตั้งใจไว้ว่าปี 2560 จะปิดทองผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตให้แล้วเสร็จ โดยเร็ว จะเร็วหรือช้าก็ขอฝากไว้กับผู้ชมในรายการนี้ นะอาตมาภาพก็ขอเชิญชวน การที่ญาติโยมจะมาที่นี่ วัดวีระโชตินี้ก็เป็นวัดเพิ่งสร้างขึ้นใหม่ เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2552 มาจนถึงปัจจุบันสมัยนี้ก็ประมาณ 6 ปี ในวิหารหลังนี้ก็ยังมีหลวงพ่อทองคำจำลองจากวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งเป็นที่ อัศจรรย์คือเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นั้นเป็นผู้มานั่งคุม พิธีในการหล่อเองตั้งแต่เป็นแบบขึ้นมาเป็นหุ่นขึ้นมาจนมีลักษณะพุทธลักษณะคล้าย วัดไตรมิตรทีเดียว และที่ด้านหลังของอาตมาภาพก็คือรูปเหมือน ของครูบาอาจารย์พระเดชคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงอุทัยธานีนั่นเองซึ่งทางวัดได้จำลองการมรณภาพของหลวงพ่อไว้ ให้ลูกหลานทั้งหลายได้มากราบไหว้สักการะบูชา วัดนี้ การเดินทางก็ไม่ยากหากญาติโยม ที่จะมาจากกรุงเทพมหานคร เรามุ่งตรงที่เส้นสุวินทวงศ์สายเก่า จะมุ่งไปวัดหลวงพ่อโสธร วัดวิไลโชตินั้นตั้งอยู่ในเลขที่ 32 หมู่ที่ 4 ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองขอเชิญชวน หากญาติโยมมีโอกาส ก็มาร่วมในงานพิธีโดยพร้อมเพรียงกันสุดท้ายอาตมาภาพ ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งทั้งหลายของชาวโลกชาวพุทธศาสนา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดวิไลโชตินี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกรูปทุกนาม อันมีพระเดชคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุดบารมีคุณพระบิดาพระมารดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทวยเทพเทวาโปรดได้ดลบันดาลประทานพร ให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ชมในรายการนี้ จงเป็นผู้ที่มั่งมีสีสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในกุศลแล้วไซขอสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายได้ปรารถนานั้นจงสำเร็จโดยฉับพลัน ในปัจจุบันชาตินี้ทุกท่านเทอญ
สิ่งเจียอยู่อีสิ่งนี้หวกชายหวกชายตัวถังสิ่งที่เกี่ยงคัง ญาติโยม ทุกท่านที่รับชมอยู่ณขณะนี้ มีข่าวดีที่จะบอกให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ วันที่ 29 มีนา นะ 29 มีนาคมเนี่ยเดี๋ยวโยมจดไว้เลยนะจดไว้เลย 29 มีนาคมที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะฮะ องค์พระแม่กวนอิมพระองค์นี้ เป็นองค์แรกในประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมหล่อส่วนพระพักตร์ ก็คือพระพักตร์ของพระองค์แม่เนี่ย องค์นี้นะจะเป็นปางเสวยสุข นะหล่อมาทั้งหมดวาระที่จะถึงเนี่ยเป็นวาระสำเร็จ ก็คือวาระสิ้นจบโครงการแล้ว เพราะฉะนั้นจะเปิดโอกาสให้ญาติโยมเนี่ย ได้มาร่วมหล่อเราจะใช้ทองคำ นะจำนวนถึง658 บาทด้วยกัน ใน658 บาทเนี่ยตอนนี้เราได้มา300กว่าบาทได้เลยโยม ก็เหลืออยู่300กว่าบาทอยู่เหมือนกัน นะได้มาครึ่งหนึ่งละ ได้มา4โลกว่าละ นะครับจับยอดที่ญาติโยมได้ทำบุญเข้ามาเนี่ยนะ4กิโลกว่าละที่ได้มีผู้ที่โทรศัพท์เข้ามาแสดงความจำนงภาวนาอะไรเงี้ย นะฮะแล้วก็เราก็จัดการฝากไว้ที่เซฟกับธนาคารไปที่เรียบร้อย ญาติโยมท่านใดที่ มีศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะชีวิตของเราเนี่ย ก็ มีทองคำเป็นสมบัติอยู่บ้างนะ มีทองคำเป็นสมบัติอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย ณวันนี้ก็อายุก็แก่ไปทุกวันทุกวันแล้วก็กังวล เอ๊ะทำยังไงดีทองคำนี้จึงจะเป็น ค่าเป็นสมบัติที่สมกับที่เป็นของที่เรารักเราหวง นะก็เอามาฝากกับองค์พระแม่กวนอิมดีไหม องค์พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เจ้า หล่อส่วนพระพักตร์นะโยมส่วนใบหน้าในอย่างรูปที่เห็นอยู่เนี่ยสวยงามมากเลย นะพระพักตร์ของพระองค์แม่องค์นี้เป็นองค์แรก นะที่หล่อด้วย ทองคำเป็นมวลสารหลักถึง9 กิโลนะ โยมที่ชมอยู่นี่โชคดีนะ โชคดีอาตมาถือว่าท่านมีบุญที่ได้ทราบข่าวนี้ เหลืออยู่300กว่าครอบครัว นะโยมก็มีสลึง1 เฟือง นะหรือว่า50 ตังค์1 บาทจะเป็นทองรูปพรรณทองคำแท่ง ก็ได้นะให้รีบนะโยมนะเพราะจะปิดโครงการเดือนมิถุนายนนี้สำหรับเจ้าภาพ300กว่าตระกูลเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยโยมโทรศัพท์เข้ามาจอง นะใส่ชื่อไว้ว่าหลวงพ่อรับจองไว้ให้โยมทีในนามครอบครัวตระกูลนั้นตระกูลนี้ นะฮะแล้วก็ระบุไว้ว่าขอถวายทองคำแด่องค์พระแม่กวนอิม นะหล่อส่วนพระพักตร์ของท่านเนี่ย กี่บาท กี่สลึงกี่เฟือง หรือว่าจะรับบริจาคเป็นกิโล โยมก็คำนวณดูกันแล้วกันตอนนี้ขาดอยู่ประมาณ5 กิโลก็จบโครงการแล้วเพราะฉะนั้นถ้าโยมที่ชมอยู่เนี่ยโยมมีบุญวาสนา นะอย่าลืมแวะมาที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะโยมนะ มาอธิษฐานหลวงพ่อยูไล มาร่วมสร้างองค์พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เจ้า และโดยเฉพาะใครที่เป็นหนี้เป็นสิน นะใครที่ถูกเขายืมเงินหรือว่ายืมแล้วไม่จ่ายหรือแม้แต่ตัวเองเป็นลูกหนี้ไม่มีเงินจะจ่ายเขาเนี่ย ให้ มาอธิษฐานเทพศักดิ์สิทธิ์ที่วัด นะฮะและท่านจะไปตามให้นะโยมนะ <laughs> เอาบอกแค่นี้แหละของดีบอกมากไม่ได้เดี๋ยวลืมวัดธรรมปัญญารามบางม่วงสามพราน นครปฐมมาอธิษฐาน พุทธะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือเจริญพรอมีถอฟอ
ถึงแม้เวลาสำหรับรายการของเรานะคะในทุกๆ ครั้งที่พบกันนั้นสั้นเหลือเกินค่ะแต่เชื่อมั่นนะคะว่าเราได้เป็นสื่อกลางในการทำหน้าที่ในการถ่ายทอดและก็ประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับวัดต่างๆอยู่เสมอนะคะและท่านผู้ชมสามารถจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะโดยเข้าไปที่ YouTube ค่ะแล้วก็กดชื่อรายการส่องธรรมพร้อมกับวันเวลานะคะแน่นอนว่าท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการในวันที่ท่านผู้ชมนั้นพลาดไม่ได้รับชมไปได้แต่ถึงอย่างไรก็ได้ค่ะท่านผู้ชมนั้นยังคงเป็นแฟนรายการเราอย่างเหนียวแน่นและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะวันนี้รัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ